เอาแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Solo Channel นะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Wukong นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเล่นในตำแหน่ง jungle นะครับผม จริงๆก็ <laughs> ซีซั่น สิบเจ็ด นี้ถือว่าถือว่าตัวไหนนะครับที่เป็นกายภาพที่เป็น jungle เนี่ยถือว่าเล่นยากมากเลยนะครับ อันนี้ rune ที่เอามานะครับ ก็ไม่ได้ใส่ rune ดูดเลือดมาด้วยนะครับผม แต่ว่าเราจะออกอ่าตัวไอเทมชิ้นดูดเลือดมามาไว้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ แก้นะครับผมในช่วงที่แบบต้นเกมที่เราจะไม่มีดูดเลือดนะครับเอาเอาเอามาทดแทนกันนะครับ ซึ่งตัวไอเทมอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสิบ บาทนะครับ เอาไว้ ฟาร์มเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเก็บเลือด เก็บเงิน เก็บ อี เอ็กซ์ พี ไปด้วยนะครับ อะไรพวกนี้เนาะ ทีมเราก็เอาตั้งแต่ต้นเกมเลย จริงๆในซีซั่นนี้นะครับ ตัวลิงก็ไม่ได้ถือว่าถูก buff ขึ้นมานะครับ เพียงแต่ตัวละครมันถูกปรับอนิเมะให้มันทำการตีไวขึ้นนะครับ ตีไวในที่นี้นั่นคือเมื่อเรากดใช้ skill แล้วนะครับ ตัวละครมันจะทำการตีเร็วขึ้น หลังจากที่เราใช้ skill ปุ๊บเนี่ยแล้วเรากดตีนะครับนั่นนะเห็นไหมจะสังเกตว่าตัวละครมันจะเขาเรียกว่าอะไร คือทำการโจมตีได้ไวขึ้นนะครับผม ส่วนวิธีฟาร์มนะครับแบบคลาสสิกเลยนะครับ ก็จะฟาร์มกองใดกองหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาแท็กกลางนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องปกติของ jungle นะครับ ซึ่ง อ่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยอ่า mage เลนกลางเขาจะเขาก็จะเอื้อให้ให้กับเราด้วยนะครับ ในการแท็ก creep หรืออะไรพวกนี้นะ แจ้งเพื่อนหน่อยว่าเลนกลางฝั่งตรงข้ามเขาหายไปนะครับ ส่วนเรื่องไอเทมนะครับ เราจะขึ้นตัวฟาร์มเนาะชิ้น สองร้อยห้าสิบ มานะครับผม แล้วก็จะขึ้นเป็นอ่ารองเท้า War Boot นะครับ ตัวนี้จะช่วยให้เราตีเร็วนะครับ ฟาร์มได้ไวขึ้นนะครับ แล้วตัวชิ้นที่สามเนี่ยเราจะขึ้นเป็นตัวดูดเลือดมาก่อนนะครับ สี่ร้อยสิบ บาท แล้วหลังจากนั้นก็จะขึ้นเป็นอ่าตัวไอเทมฟาร์มหรือว่ากิเหลืองไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เปิดสวย แวน stun เอา stun เอา ถือว่าเกมเนี้ยมัน จังหวะล้วง carry อ่ะมันน่ามันน่าจะยากนะครับผม เพราะว่าถ้าเรา combo เดียวแล้วแวนไม่ตายเนี่ย แวนมีโอกาสสวนได้นะครับ หรือว่าในจังหวะที่แบบ เราพยายามจะล้วงมันเนี่ย แต่ถ้าแวน stun ได้เนี่ย มันมันเหมือนกับจะขัดจังหวะเราอะอะไรอย่างนี้นะ ฟาร์มกันไปนะครับ ฟาร์มเรื่อยๆครับผม หาเงิน จะเห็นได้ว่าดูดเลือดแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ เพราะว่า rune ที่เอามาก็ก็ไม่ได้ใส่ดูดเลือดมาด้วยเลยนะครับ หาเลือดกันไป รู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามเขาเอานาคอสมา offlane หรือเปล่า ฝั่งเราก็เพี้ยนๆนะ <laughs> เอาแบบเพี้ยนๆตามนาคอสไปเลยนะครับ เป็นมูลาด offlane เดี๋ยวเราไปย่องปิดทางไว้ก่อนนะครับ ดูเชิงเนี่ยยังไงนาคอสมันจะต้องกลับมาเลน offlane แน่ กระโดดทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับ ให้มันมี stack เอาไว้ คิวหนึ่งทุบอีกที สวยงามครับ โอเค เดี๋ยวเราจะดองชิ้นฟาร์มเอาไว้เท่านี้นะครับ ขึ้นตัวอ่าไอเทมฟาร์มชิ้นห้าร้อยได้เนี่ย แล้วเราก็ดองเอาไว้เลยนะครับ หลังจากนี้เราเราจะไปขึ้นอ่าตัวคีเหลืองนะครับ แล้วก็จะไปต่อด้วยคีแดงนะครับ ตัวคีแดงเนี่ยมันจะ อ่ากันค่าสถานะให้นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกับรองเท้ากันซีซีเลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ถ้า อ่าฮีโร่ที่เน้นในเรื่องของการตีเร็วเนี่ยควรออกตัวคีแดงเอาไว้นะครับ กะจะให้อเลเตอร์จับไอเราก็รออเลเตอร์ว่า ulti สิบห้าวิเพื่อน เฮ้ย ช้างมันอยู่ ช้างมันอยู่ ดีแล้วที่ไม่กระโดดทุบเข้าไปนะ เดี๋ยวเรารอดูเชิงไปก่อนนะครับ เพราะว่า <laughs> ตัวเรานี่ก็เลือดน้อยแล้วด้วย หาเลือดก็หายากนะครับ ใจเย็นๆ ถ้าเข้าไปตอนนี้เรามีโอกาสโดนคิวค่อนข้างสูงนะครับผม ไป ต่อจากนี้เราจะออกคีเหลืองกันนะครับ จริงๆตัว คีเหลืองเนี่ยเราจะขึ้นมาเป็นถุงมือก่อนก็ได้นะ มันจะเพิ่มโอกาสการติดคีให้นะครับ สำหรับแบบช่วงต้นเกมที่มันไม่ค่อยคีอะไรอย่างเงี้ย แทนที่จะไปออกดาบตัวสองร้อยห้าสิบอะ ไปออกถุงมือนะครับ ถุงมือมันเท่าไหร่วะ สี่ร้อยปะ สี่ร้อยห้าสิบปะ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ แต่มันจะเพิ่มโอกาสติดคีให้ได้ค่อนข้าง ค่อนข้างสูงนะครับ มาเติมไฟกับเพื่อนไม่ทัน เศร้าจังเลย มาลาดไม่ทัน <laughs> ดันเข้าไปครับ พยายามนะครับ เน้นในเรื่องของการล้วง ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับผม จะไม่ จะไม่เน้นในเรื่องของแบบใส่ skill ให้กับ อ่า พวกแท้งหรือว่า fighter ที่แบบเกาะมันเยอะนะครับ เพราะว่า combo ของเราเนี่ย คือถ้าเราใช้ผิดตัวอย่างเงี้ย เราก็ เราก็จะไม่เหลือ skill เอาไว้เพื่อเล่นต่อกับ ป่าหรือว่า mage หรือว่า carry ฝั่งตรงข้ามนะครับ เนี่ย จังหวะนี้คือแบบ มันน่ารำคาญอะแวนอะ คือจังหวะเข้าไปปุ๊บ ทุบได้ทีเดียวนะครับ คือแวนมา stun สวนกลับมาเนี่ย แล้วถ้าเรายังไม่มีคีแดงนะครับ การติด stun ของไอแวนเนี่ยก็ค่อนค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะ ฟาร์มกันไปยาวๆเลยครับ ถุงมือคีเราก็ได้มาสองอันละ แต่ยังไม่ได้ขึ้นเป็นคีเหลืองสักทีนะ ใช้เวลานิดนึงนะครับ ส่วนจังหวะในการเข้า fight นะครับ เวลาเล่นลิงนะ ผมแนะนำว่าให้หาพุ่มสักพุ่มหนึ่งก่อนนะครับ ในจังหวะก่อน fight เนี่ย ถ้าเรารู้ว่าเราดักทางฮีโร่ตัวฝั่งนั้นได้เนี่ย ก่อนจะเริ่ม fight นะครับ ให้ใช้ตัว มัวแต่จะบวกอย่างเดียวเลยยังไม่ทันได้อธิบายเลย ให้ใช้ตัวอ่า skill สองกระโดดเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตัว skill สองเนี่ยมัน cooldown ได้ไวมากนะ แล้วก็ตัว stack ของ skill สองเนี่ยระยะการตีในวงกว้างของมันเนี่ยมันยังคงทำงานอยู่นะ ต่อให้แบบเรากระโดดไปปุ๊บนะครับ จน cooldown skill สองมันใกล้จะเสร็จอย่างเงี้ย ตัว ตัว skill สองที่มันเป็นวงกว้างของมันอ่ะมันก็ยังอยู่นะ ถ้าถ้าหลายคนเล่นอ่ะ อันเนี้ยน่าน่าจะพอเข้าใจนะครับ แต่ว่า <laughs> บางคนถ้าถ้าไม่ได้หยิบอาจจะงงๆที่ผมพูดหน่อย <laughs> อาจจะสับสนหน่อยนะครับผม อ้าว offlane เราโดนซะแล้ว ตบแวนหน่อยสิหยอกหน่อยหยอกหน่อยเพื่อน เออเอ้ยมันตันวืด <laughs> มันยิงวืด มันทั้งตันทั้งยิงวืดเลย เรายังกิวมันไม่ได้เลย คีเรายังไม่แรงพอนะครับ จริงๆเอาเซตเอาเซตอ่าเล็กสิบเม็ดมาเนี่ย เอาแบบว่าคีชัวร์ๆแน่แหละนะครับ แต่มันจะไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยสร้างความเสียหายกายภาพนะครับ ถ้ายกตัวอย่างว่าถ้าเราใส่เล็กมาโอกาสติดคีมัน ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้อ่าใส่ตัว Rampage นะครับ ยกตัวอย่างว่าถ้าเราใส่ตัว Rampage มาเนี่ย มันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการติดคีมันจะน้อย แต่ว่าถ้าติดคีเนี่ยมันจะแรงนะครับ เอาป้อมก่อนแล้วก็ตบคนทีหลังทุบเข้าไปสวยงามครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆได้มาสามตัวแล้วเฮ้ยเฮ้ยโจ๊กโจ๊กนายเอาว่ะ <laughs> ทุบผิดตัว โดนคีล่าเนียนป้อมแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาต่อ combo กันต่อนะครับเอ่อถ้าถ้าเราใช้ตัว skill สองไปปุ๊บเนี่ยจังหวะที่ ที่มันกำลังเดินมาเนี่ยตัว skill สองมันก็จะเริ่ม cooldown เสร็จใช่ปะแล้วหลังจากนั้นอะตัว stack ของ skill สองมันจะยังอยู่ใช่ปะมันจะทำให้เราตีในระยะไกลอยู่นะครับผมแล้วตัวแล้วทีเนี้ยเราก็ไปตีมันใช่ปะตีมันเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วเราก็ใช้ตัว skill หนึ่งหรือว่าใช้ตัว ulti ก็ได้นะครับในการเปิด fight ต่อนะครับแล้วทีเนี้ยตัว skill สองเนี่ยเดี๋ยวมันก็พร้อมใช้งานได้ใหม่นะครับเราสามารถเก็บเอาไว้ใช้แบบออก fight ก็ได้ หรือว่าจะเพิ่มโอกาสในการ kill ก็ได้เหมือนกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยแวนแวนเองนี่มันห้าวอ่ะ ลิกลิกลิกเอาหน่อยลิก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 โดดเข้าไปแล้วโอ้โหไม่ถึงครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแรดก่อนจ้องแรดก่อนโอ้ยตีติดคีแล้วมัน มันสะใจจังเลยอะ <laughs> คีล่าหาย เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย ไม่น่า ไม่น่าฟื้นไปตีเลสเลย ไปฟาร์มกันต่อดีกว่า ไม่เป็นไร ถือว่าเสียเกิดไปแล้วกันนะครับ เราเอาเกิดมา ฟาร์มไปก่อนนะครับ ใกล้จะได้อ่าถุงมือ ถุงมือบ้าอะไรขี้แดงก็ว่าถุงมือว่าซ่าน เฮ้ย last shot โอ้ย last ไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร เอาสิครับ ทุบทุบ ไปไหนเพื่อน โอ้โห ช็อตนี้พี่โจ๊กเขา last สวยจริงๆ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ skill เลยอะเสร็จพี่โจ๊กหมดเลยอะ จริงๆกะว่าจะออกตัวอ่าจอเกาะขึ้นมาเป็นอ่า Broken Spear นะครับ แต่รู้สึกว่าเจาะช้างไม่ค่อยเข้านะครับ แล้วก็ รู้สึกว่านาคอสจะเล่นสาย Frost Cape นะครับ ก็เลยว่าเอามุรามาสะน่าจะโอเคกว่านะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ได้คีย์แดงมาแล้วนะครับ จริงๆเล่นลิงนะครับ พยายามให้มันแบบ ตั้งแต่ช่วงกลางเกมอ่ะ ให้มันให้มันมี damage ได้แล้วนะครับ พยายามอย่าแบบว่าเสียหลักไปตั้งแต่ต้นเกมไปยันกลางเกมอย่างเงี้ย เพราะว่าโอกาสที่ลิงจะเข้าไปล้วงเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะครับ ถ้าถามว่าทำไมต้องต้องแบบช่วงกลางเกมต้องมี item นะครับ เพราะเราจะได้แบบดักพุ่มได้ง่ายนะครับ คือชุดเดียวอย่างเงี้ยเราก็ฆ่าได้นะครับ โอ้โหติดคือ ติดคือไม่พอแม่งไม่คีไอ้ด้วย เอามันเซ เอามัน เอามัน สวยแล้ว <laughs> สวยแล้ว เรียบร้อย มาเราไปกันเลนล่างก่อนนะครับ น้องแวน โอ้โห ไม่ทันไม่ทันแหมน้องแวนก็ ulti วืดนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนฝั่งตรงข้ามเขาจะเอา dark ไปซ้อนเพื่อนก่อนนะครับ ยังไม่เอาคองครับ เอาคนก่อนนะครับ คนก่อนแล้วค่อยคอง หวดเข้าไปสวยงามครับลิกเตอร์ได้ไปหนึ่ง โอเค ได้ dark มาด้วย ไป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 ไล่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 น้องแวนน้องแวนน้องแวนทุบสักที เออ สวยงามครับ <laughs> ไล่ไล่ไล่ แต่พี่มูหลาเขาบอกให้ถอยอ่ะอ้าวเรียบร้อย เรียบร้อยปาจิงโกะถอยก่อน <laughs> มูหลาว่าถอยก่อนถอยไม่ทันแล้วเพื่อน ขึ้นเป็นมูลานะครับผม โอเค รู้สึกว่าเราจะ save ตัวอ่า ดูดเลือดดูดเลือดเอาไว้สักพักใหญ่ๆเลยนะ จะได้แบบตีๆแล้วดูดเลือดนะครับ สักทีเออ มีแต่เพื่อนได้นะครับ ไม่เป็นไรถือว่าให้เพื่อนไปนะเออใจหล่อเหลือเกิน แวนน้องแวนน้องแวนน้องแวนอีกแล้ว <laughs> ทำไมน้องแวนกูต้องเสียงเนิร์ดด้วย ไล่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 มูลาดมูลาดปิดมันเพื่อนเออสวยขอทุบสักทีเออสวยงามครับ เฮ้ยนาคอสนาคอสมันห้าวนาคอสมันห้าวอ่ะเพื่อนไล่ไล่ไล่โอ้โห มูลาดกูมี execute ด้วยกูนึกว่าเล่นสาย flicker หรือไม่ก็ สายอะไรสักอย่าง โอ้โห ไม่มีมูลานี่เจาะช้างไม่เข้าจริงๆอะ เอ็นได้แล้วเอ็นได้แล้วฝั่งตรงข้ามมันก็จะเกิดแล้วอุ้ยคีร่าเกิดมาแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วจะรอดไหม เอาบ้านแล้วครับไม่สนใจแล้วคีปอยู่เอาบ้านก่อนหวดคนเออได้มาหนึ่งคน เอาบ้านหน่อยไหม เฮ้ยเฮ้ยแรดแรดเกิด โอ้ยเพื่อนฝืนไฟ เดี๋ยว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 ป้อมป้อมป้อมเหลือนิดเดียว <laughs> ถ้าจังหวะเมื่อกี้คือถ้าป้อมเลือดแบบมากกว่านี้อีกสักหน่อยนะคือคือจะไม่ฝืนเข้าเลยนะ โอเคนะครับก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับการเล่น Wukong นะครับในตำแหน่ง jungle นะครับในซีซั่นสิบเจ็ดก็ถือว่าโอเคนะตัวแบบการปรับแอนิเมชันในการแบบการโจมตีนะครับหลังจากที่เราใช้ skill ปุ๊บเนี่ยแล้วเรากดตีนะครับมันทำให้ไวขึ้นนะครับทำให้แบบจ่าย damage ได้ต่อเนื่องเรื่อยๆด้วยนะครับผม ยังไงถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งถัดไปด้วยนะครับยังไงสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า บาย